ผมทำแบบนั้นเพื่อให้อาดาสโดนจับได้ว่าแอบแต่งงาน แล้วก็วางแผนให้บินทิยาถากูลที่กำลังโกรธฆ่าสะใภ้ตัวเองกับหลานตัวเองไปซะ ครึ่งหนึ่งของครอบครัวตายไปแล้ว แล้วผมก็จะได้เป็นราชาเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ยังไงล่ะ
พูดอะไรนะมายัง
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงพ่อ
อันนี้ตอนอะไรอ่ะ
แล้วพ่อรู้ไหมว่าบินทิยาถากูล เป็นคนจ้างผมไปฆ่าพ่อเอง เพราะว่าพ่อเป็นพ่อของผมไง ผมก็เลยทำไม่ได้อะนะ ผมสาบานเลยอย่าพูดเยอะเลยนะ ไม่อย่างนั้นผมอาจจะฆ่าพ่อจริงๆก็ได้
แกนี่มันน่ารังเกียจ พ่อขอตายดีกว่าที่จะฟังอะไรแบบนี้
พ่อเงียบไปเถอะนะ ผมฟังพ่อมาทั้งชีวิตแล้ว ผมก็เลยอยากจะเลิกใช้ชีวิตแบบพวกชนชั้นกลางยังไงเล่า ผมก็เลยหลอกโซนีเพื่อที่จะ เป็นสามีของเธอจะได้เข้าบ้านนี้มา แล้วผมก็แกล้งทำเป็นซื่อสัตย์ต่อทุกคน ผมรอให้ถึงโอกาสนี้ แล้วก็รอให้คนในบ้านหลังนี้แตกคอกัน แล้วแม่รู้ไหม ว่าทั้งหมดนี้เพราะใคร ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอก แต่ว่าอนัญญาต่างหาก ที่ทำให้เราชนะ ใช่ ถ้าอนัญญาไม่แต่งงานเข้าบ้านหลังนี้มา ผมคงไม่มีวันนี้แน่นอน คงไม่ได้ทำตามเป้าหมายทุกคนเอาแต่เสียเวลาไปคิดหาแผนเล่นงานอนัญญา จนไม่มีใครมีเวลามาจับตาดูผม ในขณะที่ผม ค่อยๆทำลายครอบครัวนี้เรื่อยๆ
พอได้แล้วมายัง พอได้แล้วนะ ฉันอับอายจริงๆที่ต้องเรียกเธอว่าสามีฉันน่ะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะต่ำขนาดนี้นะฉันผิดจริงๆ ฉันผิดเองที่ขัดคำสั่งทุกคน เพื่อเธอฉันขัดคำสั่งทุกคนแล้วก็ไปแต่งงานกับคนชั่วอย่างเธอน่ะ ป้าคะ ให้อภัยหนูด้วย หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูผิดเองหนูผิดเอง ที่ทุกคนต้องมาเจออะไรแบบนี้
นี่โซนีที่รักของฉันจะร้องไห้ทำไมเนี่ย เธอเนี่ยเป็นถังข้าวสารของฉันนะฉันได้เป็นเจ้าของบ้านนี้ก็เพราะเธอและที่ฉันร่ำรวยก็เพราะเธอทั้งนั้นเลยนะเธอไม่ดีใจเหรอฮะ และตอนนี้ ฉันจะได้เป็นราชาของ Begusarai แล้ว แล้วเมียของฉันจะได้เป็นอะไรนะ ราชินียังไงล่ะเธอคือราชินี แล้วลูกในท้องของโซนีก็จะได้เป็นเจ้าหญิงคนเดียวของ Begusarai ยังไงล่ะ ถ้าได้ผู้ชายเขาก็จะเป็นเจ้าชาย <laughs> นี่ มันเป็นเรื่องดีจะตาย ยังไม่พอใจอีกอย่างนั้นเหรอฮะ อีกไม่นานแม่ก็จะได้เป็นคุณยายแล้วนะฮะ นี่แม่ขอผมแตะเท้าของแม่ขอพรได้ไหมล่ะ โอ้แต่ถ้าผมก้มหัว ลูกชาย5 คนของแม่คงจะเล่นงานผมสินะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรให้มันมากนักหรอก เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาแล้ว เวลาที่ผมจะได้เป็นราชาไงฮะ และเพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันจะต้องกำจัดทุกคนให้หมดซะ ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ผมว่าเริ่มจากแม่เลยนะเพราะว่าแม่เป็นคนแรกที่จะต้องตาย
พี่มายัง พี่มายัง อย่าทำแบบนี้เลยนะ มันผิดมาก อย่าทำเลย
มันผิดตรงไหนอะฮะ ฉันทำในสิ่งที่เธอควรจะทำมานานแล้ว ผู้หญิงคนนี้กับลูกๆเคยให้อะไรเธอบ้างคนพวกนี้เอาแต่ทรมานเธอ แต่เธอก็ยังจะเข้าข้างเขาอีก
ก็ใช่นะสิ ฉันอยากจะช่วยแม่ แล้วการที่พี่ทำอะไรแบบนี้ลงไปนะ มีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะสิ
โอ้พระเป็นเจ้าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันรู้นะว่าเธอน่ะบ้าไปแล้ว เธอลืมแล้วสินะว่าบินทิยาทำอะไรกับเธอไว้บ้างฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันไม่สนใจหรอก พอกันที ฉันจะสะใจก็ต่อเมื่อได้ฆ่าคนบ้านถากูลทิ้งให้หมดซะ และคนทั้ง Begusarai จะได้รู้กันสักทีว่าใครกันแน่ที่เป็นราชาตัวจริง
งั้นพี่จะต้องฆ่าฉันซะก่อน เพราะฉันเป็นสะใภ้บ้านถากูล
อนัญญาเธออย่าทำแบบนี้ฉันบอกให้เธอถอยไปนี่อนัญญา นี่มันปืนนะอนัญญา อนัญญาฟังฉันสิ